เรียบร้อย โรงเรียนค่าปรับ 4 เจ๊ชวนกันเล่นไพ่ริมถนน โดนเจ้าหน้าที่จับ เจ๊ก็บอกว่าที่เจ๊เล่นน่ะ เจ๊เล่นไพ่ตามเวลาที่กฎหมายกำหนด เจ๊เห็นในติ๊กต็อกเขาแชร์กันเยอะแยะมากมายว่าเล่นการพนันในเวลาที่กฎหมายกำหนดจะไม่มีความผิด อ๋อ เจ๊ ที่เจ๊เล่นน่ะ มันไม่ใช่การพนันใน 23 ชนิดที่เขากำหนด หรือแม้แต่ไอ้ 23 อย่างที่เขาอนุญาตอ่ะ ก่อนเล่นมันต้องขออนุญาตก่อน และอีกอย่างไอ้ป๊อกเด้งเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ในชนิดการพนันที่เจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้เล่นได้ เอ้า และคนที่แชร์กันเยอะแยะมากมายว่าเล่นได้ไม่ผิดกฎหมายนะ รับผิดชอบกับเขาไหม โดยเฉพาะไอ้คนที่บอกว่าถ้าตำรวจหรือฝ่ายปกครองไปจับอะ ให้ฟ้องเอามันติดคุกเลยนะ ตอนนี้มีตัวอย่างแล้ว เขาเชื่อที่คุณแชร์ เขาเลยเล่น เพราะฉะนั้นไปช่วยเขาออกค่าปรับหน่อยนะ หรือไม่ก็ไปเป็นทนายแก้ต่างในศาลให้เขาก็ได้เนาะ อ้าว แล้วใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไหม ลองเม้นต์มาสักคนละเม้นต์สองเม้นต์ ถ้าคิดว่าเป็นคลิปที่ดี มีประโยชน์ก็ฝากรีโพสต์ กดใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวหาเรื่องมาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆ เนาะ